เกิดเป็นคนอีสานมันแสนดีล้น ก้อยขมๆต้มเปื่อยๆ กับข้าวเหนียวห่อนๆมันสุดยอดอีแม่เอ้ยมันสุดยอดอีพ่อเอ้ยสลาลา สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุทุกคน มื้อนี้ลุงสัน พาแดก สิพามากินยำสไบนางหรือว่าลาบสไบนางครับผมก็มีเคยขอบกระดูกมันครับหลายเลยมันครับ ผักครับมีสะเน่ ใบสะเดา ต้นหอมครับบักแตงบักเขือครับผักน้ำมือครับหาได้ครับ อืม มีมีหลายพี่น้องพาพี่น้องสโลว์เบิ่งเอาแซ่บๆก่อนที่เอาจังหน่อยมันนี้มีแนวแก่นะครับนี่ได้ได้ยาดองมาครับ ครับไผใช้สีดองนำครับเอาจักหน่อย บ่ไม่บ่สนับสนุนการกินเหล้านะครับแต่ว่าเอาเอายามันน้อยหนึ่งครับ พอกินข้าวแซ่บเพื่อเป็นกระแสครับ ปกติกับคนบ่ค่อยมากินเหล้าอยู่แล้วครับเนี่ยน้อยหนึ่งเนาะ พี่น้องกินหน้าแดงกินข้าวแซ่บเพิ่นว่า โอ้ย หอนทองมูเลยบัดนี้ ยาครับยาเด้ออย่าคิดอย่างอื่นคิดเป็นยา หนักจุดหน่อยครับ ข้าวเหนียวห่อนๆมา พาพี่พาน้อง เอาแซ่บๆกว่าหน้ามาเนี่ยครับดู ครับ ขมร่ำครับ โอ้ลาบสไบนางหรือพะยำสไบนางครับ ข้าวมีครับหนูโตเลย ผมอารมณ์ดีครับพี่น้องเอ้ย แจ่วผม ลาบของผมพี่น้อง ก็ยังเกิดเป็นคนอีสานมันแสนดีเลยยังไง โอ้โหครับ ขมยังพอเลยครับใส่ใบกระเดาอีก เพิ่นว่าขมตายบ่เรื่องเนาะ นี่พี่น้องขอกระดูกมัน บลาเสียพี่น้อง เสียงมันดีไร อุ้ยบนพี่น้องเนาะ แซ่บนัวเลยมันนี่ขมล้ำดีครับ หรือว่าเป็นน้ำเดี๋ยวใส่ยาดองก่อนว่ามันนะ ใส่ยาเขาไปก่อนแก้วหนึ่งเบกหนึ่งมันคือเกี่ยวแซ่บแบบนี้ ลืมบอกพ่อพี่น้องว่า สุกเด้อมันเนี่ย ลุงสันพากินสุกบ่ได้กินดิบครับ ทุกอย่างสุกเบิดครับ อืม แจ่วบีครับคุ้มไหล แต่เราย่ำนี่มันบ่มีดอกครับมีแต่ใบอ่อน ใบอ่อนก็แซ่บ ขมอำลำดีครับพี่น้องเอ้ย แจ่วบีพี่น้องขมเว้ย ขม ตายเบาเหลือง ให้พี่พี่น้องตุยคำยังไง ความกรุมันแสบต้องยำกรุบกรุบดีครับ แซ่บนัวไงพี่น้องเด้อ อย่าลืมนะพี่น้องแซ่บนัวแล้วก็ดี ติดตามลุงสันทาง YouTube หรือว่าจะเป็นทางเพจครับผม ลุงสัน พาแดก กินข้าวแซ่บด้วยครับพอกันแล้ว อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดติดตามลุงสัน พาแดกอยู่ทาง YouTube หรือเป็นทางเพจซื้อเดียวครับลุงสัน พาแดกพากินข้าวกินน้ำย่ำสองย่ำมาแรงครับ กดติดตามลูกหลายบ้านเฮาลูกอีสาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ